สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เฮากลับมาตามกันต่อนะครับ พี่น้อง สำหรับวันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 เด้อครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่องนะครับ มื้อนี้ค่ะ วันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นค่ะ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ ทุกหุ้นทุกนอย แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาสรุปผลวันที่ 10 เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง สรุปหุ้นนอยรวมนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็สิเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจ นอยมัดรวม ลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP เนาะครับพี่น้องเนาะ เข้ามาสรุปผลกันครับ วันที่ 10 นะครับ เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ 5 กับ 4 นะครับ วิ่งรูด 5 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น ไผบ่มักวิ่งรูด 5 ก็วิ่งรูด 4 นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดมีมาเห็นแน่นอนสำหรับวิ่งรูด 5 นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านใดที่มีทุนหลายนะครับ สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับ วิ่งรูด 5 จับคู่ 5 4 1 ชุด เบิ้ล 55 แล้วก็ 4 4 1 ชุดนะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูด วิ่งรูด 5 จับคู่ไปที่ 57 58 59 50 แล้วก็ 51 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 4 จับคู่นะครับไปที่ 47 48 49 40 แล้วก็ 41 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 10 เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับ จับคู่ จอเน้นๆ นะครับ วิ่งรูด 5 จอเน้นๆ ไปที่ 57 นะครับ 57 58 50 51 นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับวิ่งรูด 4 นะครับพี่น้อง จับคู่จอเน้นๆ ไปที่ 47 48 40 แล้วก็ 41 นะครับพี่น้องครับ สำหรับตรงกลางนะครับ ตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปเด้อครับพี่น้อง กันทุนนะครับพี่น้องเนาะ กันทุนนะครับ 49 กับ 59 นะครับพี่น้อง กันทุนตรงกลางนะครับ เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ มาสรุปผลกันนะครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับ เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับพี่น้อง บน 436 ล่าง 19 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับ จับคู่บ่มานะครับ เข้าเฉพาะวิ่ง 4 เด้อครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับเฉพาะกิจนะครับพี่น้อง บน 702 ล่าง 59 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 5 นะครับ วิ่ง 5 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ จับคู่ไปที่ 59 นะครับพี่น้อง 59 ก็มาที่ 59 ตรงๆ นะครับ สำหรับเฉพาะกิจนะครับพี่น้องครับ ก็ดีใจนำพี่น้องเด้อครับ สำหรับไผตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เฉพาะกิจก็เข้าไปที่วิ่ง 5 นะครับ จับคู่ 59 ตรงๆ นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง มาตามกันต่อนะครับ นอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับเลขกำลังวันนะครับ 1278 นะครับพี่น้อง ไปนำไปวิ่งกันก็คือ 12 17 18 27 28 แล้วก็ 278 นะครับพี่น้อง ถ้าไปนำไปวิ่งกันหรือสินำจับคู่กันเลย เลขเด่นกำลังวันก็คือ 551 ก็มีแล้วนะครับ 52 52 บ่มีนะครับ ก็กันไว้เลยนะครับเด้อพี่น้อง เพราะว่า 57 58 นะครับ จับคู่ให้เรียบร้อย 41 ก็มีแล้วนะครับ 47 48 ก็มีแล้ว เหลือแต่ 42 นะครับพี่น้องเด้อ กันไว้เด้อครับพี่น้อง 42 นะครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นกำลังวันกับเลขเด่นประจำวันนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับ นอยรอบปกติบนนะครับพี่น้อง บน 138 ล่าง 24 นะครับพี่น้อง กะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 4 เด้อครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง 4 จับคู่นะครับ จับคู่ให้นะครับ เข้ากับกำลังวันนะครับพี่น้อง มาจับคู่กับ 2442 กำลังวันนะครับพี่น้องค่ะ ถือว่าเข้านะครับ วิ่งรูด 4 นะครับ จับคู่กับ 42 นะครับ ที่เซียนขอนแก่นบอกกันไว้นะครับพี่น้องเด้อค่ะ เข้าไปที่ 4224 นะครับพี่น้อง สำหรับนอยรอบปกตินะครับ ไผนำไปวิ่นกันนะครับพี่น้องค่ะ มีเฮนะครับพี่น้องเนาะ ที่เซียนขอนแก่นบอกไว้ค่ะ เลขเด่นกำลัง เลขกำลังวันกับเลขเด่นประจำวันนะครับพี่น้อง ก็คือให้กัน 42 กับ 52 นะครับพี่น้อง กลับมาที่ 24 นะครับพี่น้องเด้อ ก็ดีใจนำพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำพี่น้อง นอยรอบเฉพาะกิ นอยรอบเฉพาะปกตินะครับพี่น้องเนาะ นอยรอบปกติ กลับมาเบิ่งกันต่อครับ นอยรอบ VIP นะครับพี่น้อง ไผนำไปเล่น 19 ประตูก็มีเฮคือกันเนาะครับ ที่เซียนขอนแก่นบอก ไผมีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตู บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดก็ได้คือกันเนาะครับพี่น้อง ถ้าเฮานำไปเล่นนะครับ 19 ประตูนะครับ ส่วนรอบ VIP เด้อครับพี่น้องเด้อ บน 635 นะครับพี่น้อง ล่าง 37 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่วิ่ง 5 นะครับพี่น้อง ไผนำไปเล่น 19 ประตูก็มาที่ 35เด้อครับพี่น้องเด้อ ไผนำไปวิ่งไปรูดค่ะ เข้าไปที่ 12 19 ประตูนะครับ 35เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ดีใจนำพี่น้องนะครับ สำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องเนาะ 19 ประตูก็เข้าไปที่ 35 นะครับ สรุปแล้วนะครับพี่น้อง มาเบิ่งลาวพัฒนากันต่อนะครับพี่น้อง มาเบิ่งลาวพัฒนากันต่อ ลาวพัฒนาบนนะครับพี่น้อง 801 389 นะพี่น้อง 389 389 แม่นบ่พี่น้อง ถ้าบอกผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ เซียนขอนแก่นก็ลอกออกมาแล้วก็จำบ่ได้นะครับ 389 ล่าง 43 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับพี่น้องเด้อ เข้าวิ่ง 4 นะครับ ล่างลาวพัฒนานะครับผม ผู้ใดนำไปเล่น 19 ประตูก็ได้ที่ 43 นะครับ เข้าไปวิ่งรูดก็ได้ที่ 43 เด้อครับพี่น้องเด้อ สรุปแล้วสำหรับวันที่ 10 นะครับ เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ลาวสตาร์ก็เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับพี่น้องเด้อ เฉพาะกิจก็เข้าไปที่จับคู่ที่ 59 วิ่ง 5 นะครับ มาที่ 59 ส่วนนอยรอบพิเศษก็เลขเด่นกำลังวันนะครับ จับคู่นะครับ 72 นะครับ กับ 7227 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนรอบปกติก็มาที่ 24 นะครับ 42 เลขกำลังวันกับเลขเด่นประจำวันกับเลขเด่นกำลังวันจับชนกันเด้อครับพี่น้อง มาที่ 72 นะครับ นอยรอบพิเศษ ส่วนรอบปกติก็มาที่ 2442 นะครับ เลขกำลังวันกับเลขเด่นประจำวันนะครับ 2442 นะครับ ส่วน VIP ก็มาที่วิ่ง 5 นะครับ 19 ประตูก็มาให้เห็นนะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับพี่น้องก็วิ่งรูด 4 นะครับพี่น้อง ก็มาที่ 43 นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เฮามาตามกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ สิเป็นตัวใดนั่นค่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งไปพร้อมๆ กัน สำหรับวันที่ 14 วันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 เด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 ได้ตัวเก่าเนาะครับพี่น้อง สูตรของเซียนขอนแก่นนะครับ น้องได้ตัวเก่าเด้อ 5 กับ 4 ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 คือเก่านะครับพี่น้อง ไผว่าชอบวิ่งรูด 5 กับวิ่งรูด 4 นะครับ ไผว่าชอบก็ผ่านเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น สายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 สำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับ 541 ชุดเบิ้ล 5544 คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง อันแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เสนอเป็นแค่แนวทางเด้อครับพี่น้องเด้อ ในการตัดสินใจลงทุนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งวิ่งรูด 5 นะครับพี่น้อง จับคู่ไปที่ 57 58 59 50 แล้วก็ 51 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 4 นะครับ จับคู่ไปที่ 47 48 49 40 แล้วก็ตามมาด้วย 41 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดก็วิ่งรูด 4 วิ่งรูด5คือเก่านะครับพี่น้อง แต่เซียนขอนแก่นเนี่ยไปที่วิ่งรูด 5 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 5 จับคู่ เจาะเน้นๆไปที่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นวงกลมให้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มาช้าจักหน่อยนะครับพี่น้องติดธุระนะครับพี่น้องเนาะติดธุระก็เลยมาช้าเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังนะครับ ดีมาช้าดีก็บ่มาเนาะครับพี่น้องจับคู่นะครับวิ่งรูด5นะครับพี่น้องฮะ จับคู่วิ่งรูด5ก็จอเน้นๆไปที่57 58 50 51วิ่งรูด4นะครับพี่น้องก็จับคู่จอเน้นไปที่47 48 40แล้วก็41นะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่4คู่หน้าแล้วก็เน้น4คู่ท้ายนะครับพี่น้องครับส่วนตรงกลางนะครับ5949เซียนขอนแก่นกันเน้น กันทุนให้คือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับ FC ใหม่นะครับยังบ่ทันรู้กะมาเบิ่งฟังให้จบคลิปเบิ่งให้จบคลิปนะครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าฟังบ่จบกะบ่รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงใดเด้อครับเด้อสำหรับFC ใหม่สำหรับ FC เก่าก็คงรู้ดีนะครับเน้น4คู่หน้าแล้วก็4คู่ท้ายตรงกลางนะครับก็กันทุนนะครับพี่น้องนะ พี่น้องครับสำหรับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง เลขกำลังวันวันที่14เดือนวันที่11เดือน4นะครับพี่น้องเด้อ1789นะครับ1789นะครับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง1789สามารถนำมาจับวินกันได้17 18 19 78 79 87นะครับพี่น้อง มาเบิงเลขเด่น ประจำวันที่11เดือน4ก็คือ4กับ5กับ4นะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นก็ จับ หรือสินำมาจับคู่กับเลขกำลังวันก็คือ51มีอยู่แล้วครับ57มีอยู่แล้วครับ58มีครับพี่น้อง5 51 57 58มีนะครับพี่น้องตัวที่กันไว้ก็คือ559นะครับพี่น้องเด้อ การตัวกันนะครับพี่น้องสำหรับเลขกำลังวันกับเลขเด่นประจำวันจับกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนวิ่ง4นะครับก็41จับให้เป็นที่เรียบร้อย47ก็จับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ48ก็จับให้เป็นที่เรียบร้อยตัวที่กันก็คือ49นะครับพี่น้องเด้อตัวที่กันก็คือ49กันไว้ด้วยครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นกำลังวันประจำวันที่11เลขกำลังวันนะครับพี่น้องประจำวันที่11เดือน4ก็คือ1789นะครับ ส่วนเลขเด่นประจำวันที่14ก็คือ5กับ4นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่เข้าใจนะครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้นะครับฟังตามคลิปให้เข้าใจแล้วก็ พิจารณานะครับไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 นะครับ ขึ้นหน้าจอให้นะครับพี่น้องก็เตรียมแคปหน้าจอกันนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 เด้อครับพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 5 วิ่งรูด 4 จับคู่ไปที่ 541 ชุด แล้วก็เบิ้ล 5544 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 5 เจาะเน้นจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 57 58 50 แล้วก็ 51 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 59 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 4 นะครับ เจาะเน้นๆไปที่ 47 48 40 41 ส่วนตัวกันก็คือ 49 นะครับพี่น้องครับ สำหรับใครอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับ บอใบไม้สระอีนะครับ ทอทหารสระอี แล้วก็ใส่จุด จิ้มเข้าไปเลยเด้อพี่น้อง จิ้มเข้าไปแล้วก็สิเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปแล้วก็รูปโปรไฟล์ก็สิเด้งขึ้นมานะครับ ก็กดติดตามไว้เด้อครับ สิได้รับแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดๆจากเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับเลขกำลังวันนะครับ 1789 สามารถนำไปจับวินกันได้ 17 18 19 78 79 87 เอ้ย 78 79 แล้วก็ 89 นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไปเลยครับผม แคปไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นก็ฝากพี่ฝากน้อง นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า สำหรับแนวทางวันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 เว้าผิดเว้าถูกเนาะครับพี่น้องเนาะ ย่านพี่น้องบ่ได้ตัวเลขนำไปเบิ่งนำไปพิจารณากันก่อนเนาะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอให้เฮงเฮงปังปังไปนำกันด้วยครับ งวดประจำวันที่ 11 เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ เดินทางกลับบ้านนะครับ พี่ๆน้องๆ พ่อๆแม่ๆ FC นะครับ เดินทางกลับบ้านสงกรานต์นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนขอนแก่นกะบ่มีหยังก็ฝาก FC นะครับ ทุกท่านก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ค่ะ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นสงกรานต์นะครับ พี่น้องเด้อ เล่นให้อยู่ในขอบเขตเนาะครับ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ